ความรักครั้งใหม่ค่ะ ต้องบอกว่าทุกท่านรู้จักกัน เขาคนนี้เป็นหนุ่มระดับพระเอกของช่องดังกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงคนนี้นะคะ ก็เข้าสู่การประกวดจากเวที Dutchy Boy and Girl ประจำปี 2006 แสดงละครเรื่องรับบทเป็นโอลานในละครย้อนยุคนางทาสจากนั้นก็ได้รับรางวัลเป็นดาวรุ่งชายยอดเยี่ยมค่ะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดากันเลย พระเอกชื่อดังอยู่ในวงการมามากกว่า 15 ปีค่ะ โดยเขาคนนี้เป็นพระเอกนักบู๊ ผมว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือได้ออกกำลังกายครับ ตัวผมเองเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว พอได้เล่นละครบู๊เนี่ยก็สนุกเลย 15 ปีในวงการพระเอกมองว่าเจ้าตัวเองนั้นก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่ายุคโซเชียลต่างๆ เราสามารถดูละครผ่านออนไลน์ และพูดคุยกันได้ขนาดนั้น ดูที่ไหนได้ ที่ไหนก็ดูได้ แต่ยุคของผมในช่วงแรกเนี่ยนะ ก็คือคนจะดูละครจะต้องกลับบ้านเปิดทีวีดูที่บ้านครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลง รวมถึงทำงานในยุคของตอนนี้เนี่ยต้องแข็งแรงจริงๆครับ ทำงานเบาลงแหละ ทำงานเป็นเวลา เลิกเป็นเวลา แต่คุณภาพงานเนี่ยยังคงมีอยู่ ตอนนี้ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง ก็ประสบแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จมากๆ จากวันแรกที่ผมก้าวเข้าสู่วงการ แต่การก้าวเข้ามาในครั้งนั้นเนี่ยคือ ประกวด Dutchy Boy and Girl ในปี 2006 ครับ และผมก็ทำสำเร็จ นั่นคือประสบความสำเร็จในจุดเริ่มต้น และเป้าหมายต่อมาผมเองนั้นก็คือเป็นนักแสดงต้องอยู่ให้ได้นาน พอผมตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ ผมก็ตั้งใจทำงาน เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าโอกาสจะหมดไปตอนไหน เจ้าตัวเองก็ทำเต็มที่ค่ะ ต้องบอกว่าทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แล้วความสัมพันธ์ล่าสุดกับฮาน่าเป็นยังไง ดีครับ ถือว่าเป็นการศึกษาดูใจกันที่ดี ผมก็จะละเอียดมากขึ้นในส่วนที่เราขาดไป น้องส่วนหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ในวงการเดียวกันครับ มันเลยทำให้เราเห็นภาพ เรื่องการใช้ชีวิตแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยยังไงก็ขอให้ความรักแล้วก็ชีวิตคู่มีแต่ความสุขค่ะ